ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย เพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมาย ถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่
ก็กลับสวัสดีนะครับ
กับเรา
ท่านสมาชิกที่สนใจดูทุ่งนะครับ ผมจักรกฤษจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอคลิปที่ฝึกตัดต่อเสียงนะครับ ยังไม่ตัดต่อภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรดองดู่ทุ่งสูตรเตียงพังของจักรกฤษนะครับ ที่ทำไว้เพื่อจะส่งไปให้ท่านสมาชิก อาจารย์หมอยาและก็ผู้ที่สนใจดู่ทุ่งทุกท่านได้ทดลองใช้นะครับผม
เพียงนี้มัน กันจงกลับ
นี่ก็เป็นส่วนของสมุนไพรที่เก็บสะสมไว้นะครับ ในช่วงฤดูหนาวต่อฤดูแล้งนะครับ ปลายฝนต้นหนาวสมุนไพรก็จะมีประสิทธิภาพดีนะครับ ดอกผลใบรากต้นนะครับครบนะครับผม ในส่วนของสมุนไพรดองสูตรเตียงพังก็จะมีสมุนไพรอยู่ประมาณเกือบ 40 ชนิดนะครับ ตอนนี้นะครับ ได้รับความนิยมเป็นที่น่าพอใจนะครับ ผมก็ ทำมือนะครับทำเองนั่งทำตอนเช้าๆตอนเย็นๆนะครับ เพื่อส่งให้กับท่านสมาชิกที่สนใจนะครับ ท่านที่ใช้ดีก็บอกต่อนะครับ อันนี้ก็เป็น โถที่ดองให้ดูนะครับ รอบที่2ของคลิปที่แล้วนะครับ นี่ก็เหลือนิดเดียวนะครับ เป๊กประจำนะครับ วันนี้ก็จะเป๊กตอนเช้าๆให้ดูนะครับ สีก็ประมาณนี้นะครับ สีรอบที่2จะจางกว่ารอบแรกหน่อยนะครับ กินง่ายครับผม ปกติให้เป๊กแค่2ช้อนนะครับ 2ช้อนโต๊ะ อย่ากินเยอะกว่านั้น มันจะร้อนๆนะครับ แต่พอกินได้จังหวะแล้วก็ไม่รู้สึกร้อนนะครับ เราจะรู้สึกว่ามันโอเคนะครับ เพิ่มกำหนัดเพิ่มขนาด บำรุงเกี่ยวกับช่วยลดเกานะครับ เพิ่มความต้องการนะครับ ตื่นตัวง่ายนะครับ เราก็จะมาเทส โอ้ ดูครับแรงไม่แรงครับ
อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้ไหม
นี่ก็เป็นห่อนะครับ เป็นแพ็กเกจที่จะทำชุดนี้ดองได้3กลมนะครับ ประมาณ 3-4 กลม หรือว่าประมาณ3ลิตรนะครับ สุรา 40 ดีกรี หรือสุราต้มนะครับ สมุนไพรดองดู่ทุ่งสูตรเตียงพังของจักรกฤษครับ สรรพคุณก็เน้นเลยนะครับ เพิ่มขนาด ลำใหญ่ บำรุงกำหนัดเพิ่มความต้องการนะครับ
เจ็บนิดเดียว
ก็ประมาณนี้นะครับผม ท่านที่สนใจก็ลองดูนะครับ อยากให้ลองครับผม ใช้ดีก็บอกต่อ หลังจากนั้นเราก็จะมาเทสนะครับ ผลงานครับ ให้มันรู้ซะบ้างไผเป็นไผเนี่ย
ว่าที่ทำอย่างนั้น